Morning ค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้มาออกกำลังกายนะคะ มาดูทุ่งนาของอำอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะคะ ตอนนี้เขาปลูกกันแล้วนะคะ นานาปีนะคะ ดูพระอาทิตย์นะคะพระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยงามมากนะคะ ข้างหน้านี่นะคะพระอาทิตย์แล้วก็ภูเขาทางภาคเหนือนะคะโอเคนะพระอาทิตย์ขึ้นพอดี อันนี้เป็นทางสามสามแยกนะคะ มีน้ำชลประทานขึ้นไหลมาเต็มนะคะ น้ำชลประทานและวิวด้านนี้นะคะ จะมีภูเขาสวยงามมากนะคะ ไปดูอีกนิดนะคะ ข้างหน้าเห็นภูเขาเดี๋ยววันซูมใกล้ๆให้ดูนะคะนี่ค่ะเขาสวยงามดูพระอาทิตย์นะคะ อีกนิดหนึ่งสวยงามมากนะคะ